ทุกคนวันนี้เราจะมาทำหมูกระจกกันนะคะ เราจะมาใส่เครื่องปรุงกันค่ะ ขั้นแรกใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ รสหมูค่ะ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า1ขีด น้ำเปล่านิดหน่อยค่ะ คราวนี้เราก็จะมานวดกันเลยนะคะ นวดให้เข้ากันค่ะ เราจะหมักทิ้งไว้10นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราจะไปทอดค่ะ ทุกคนหมักไว้10นาทีแล้วเราก็มาทอดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันค่อนข้างจะท่วมนะคะ ด้วยไฟปานกลางค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หมูของเราก็ใกล้จะเหลืองแล้วนะคะ คราวนี้ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไฟแรงไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนนะคะ ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวแป้งจะหลุดออกค่ะ เราใส่แป้งข้าวเจ้าด้วยเพราะว่าจะให้มันมีสีเหลืองค่ะ หมูจะได้มีสีเหลืองนะคะ จะเป็นสีเหลืองทองค่ะ เวลาทอดต้องใช้น้ำมันเยอะแบบนี้นะคะ คราวนี้ก็ใกล้จะเหลืองแล้วนะคะ ใกล้จะเหลืองแล้วค่ะเดี๋ยวจะได้แล้วค่ะ วันนี้ใช้มันหมูแข็ง1กิโลนะคะ ผสมกับเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ มีน้ำตาล1ช้อนโต๊ะ มี รสดี1ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า100กรัม แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ เรามาพักในตะแกรงถี่ๆแบบนี้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ คราวนี้ก็ทานได้แล้วค่ะ หมูกระจกของเราพร้อมทานแล้วค่ะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ ถ้าชอบ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ